เจ้าเฮยเจ้า หน้าบาดเดียววันนี้ฟังต่อปอโตแวงแวงเดินเวงใจและเตียวผายขอบกู ปอตีดาวคุณลูและออกในโคงฟ้า เสบ่มีเมยหมอกเข้ามายาและดีแจ้งแลงหมอกสามใด หน้าบาดเดียววันนี้เมื่อดีตามใจน้องแยงต้องและดาวมอน เยงกาแสงอีน้องและยามเกยตอน ซ้ำมาพบอ้ายและโตปีขับกินนะปีเอ้ยวัน เดียวตึงโตน้องดำนินปอเหมือนผ่าน พิมพ์ผ่านหลาขับห้องจะดูขัดเบาทอ เยงกาเสียงนี่คำหมอมาจบยากุนหู น้องได้มานั่งอยู่อู่แอดเต้าก็เหมือนหาจับหมู หน้าบาดเดียววันนี้กันว่าปีอีดูและก้อยจุงแขนน้องลุงจูและปินปู วันนี้ได้มาพบสู่อ้ายยามเจ้ากาละกึ่งเวลา เตอนี้เสียดีเอาโตเส อย่าดีได้จากกำและเนสัง ปิ้นกังแก้วสุปีเจอและมาอยู่ฟังแปงเนาะ เตอนี้ยอดขาวแดงนะดีเนสังกำปีเจ้า ต่างคุณเฮาดีต่างกันเต่าให้เกินเนอวัน อาว่าต่างหมู่เขานังแกนและดีสังกันเมื่อ ดูเนอน้องกับใจก้อยสู่ เดียวปิ้นกูอู่กันแล้วบ่มีแหงเวลา นาดียายขาเต่าอำลา ก็และปัดพา หน้าบาดเดียววันนี้สามัคคีอยากลาดเดและก็แสงหากขอคุ้มมุมลุมเมยนางวอนปีเอ้ย เตอนี้น้องและดีภาคไกตาอ่อนย้อนดีสร้างลาปอกเก่า ก้อยอยู่ดอเจ้าปีน้องอันปิ้นตีอย่างเวเอาใจ ก้อยอยู่ดอแปงสายใจและเจ้าเฮินใจและหลังก่อ ได้มานั่งต่อหน้ากันแล้วและขับอินยอกโซ เตอนี้ตุนโตแสงและดีเนสร้างใจปีเจ้า หลุดจากนี้ไปเย้าเสียดีสังอำมาลา ก็ยังมียาแล้ว เล่านิทาน